ครับทุกคนวันนี้เราจะมาพูดกันถึงหุ้นจีนตัวหนึ่งนะครับ ที่ตอนนี้กำลังร้อนแรงแล้วก็ เป็นที่ น่า จะขึ้นได้เยอะๆเลยนะครับ ก็คือหุ้น Baidu ของเรานั่นเองนะครับ เป็นหุ้นที่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในสิบทศเทพที่ ราคาที่ผ่านมาในช่วงประมาณสักไม่เกินครึ่งปีหนึ่งปีนี้ขึ้นน้อยนะครับ เป็นหุ้นที่ พี อี น้อยที่สุดในกลุ่มทศเทพสิบตัว แล้วก็ถามว่าอนาคตเขามีอะไรดีๆบ้าง ตอนนี้จะให้อยากให้แบ่งออกเป็นสามเฟสนะครับ คือ หนึ่ง ตัว core business คือที่เป็นโฆษณาของเขา ตอนนี้ทำรายได้ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของบริษัท แต่ตอนเนี้ย ที่มันราคายังไม่ขึ้นเนี่ยมันจะติดตัวนี้นิดนึงตรงที่ว่า ไอตัว Search Search Engine ของเขาเนี่ยมันจะเป็นแบบยุคเก่าแล้ว แต่ตอนนี้มีข่าวดีก็คือว่าเขาได้พัฒนาขึ้นมาคล้ายๆ Google แล้วก็คือมี เอ ไอ Summary เวลาเราลอง search ดูเนี่ยมันจะกลายเป็นสรุปข้อมาให้ สรุปมาให้เลยโดยที่ไม่ต้องไปคลิกลิงก์สีฟ้านะครับ แล้วก็อย่าลืมว่าการโฆษณาไม่ได้มีแบบยุคเก่าเนี่ยมันเริ่มจะค่อยๆเลือนไปแล้ว ตอนนี้เขามีโฆษณาแบบใหม่ที่เขาจะเอามาเล่นใน เอ ไอ Summary ได้อ่าเดี๋ยวอีกผมคิดว่าอีกประมาณปีหน้าเนี่ย ตัวโฆษณาเนี่ยจะกลับมาเป็นบวกได้แต่บวกอ่อนๆนะครับ ตอนนี้ก็อาจจะลบอยู่ ประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ อันที่สองก็คือว่าตัว ที่เป็นตัว เอ ไอ Cloud ของเขา ถ้าเกิดนับ Cloud อย่างเดียว Cloud ทุกอย่างรวมกัน Cloud มันจะมี Cloud ปกติธรรมดาเลยที่เป็น Storage Cloud ธรรมดากับ Cloud เอ ไอ ถ้าเกิดเอา Cloud ธรรมดาบวก เอ ไอ เนี่ยเขาเป็นอันดับห้าของประเทศจีนนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเอา Cloud เอ ไอ เขาเป็นอันดับหนึ่งร่วมกับ Alibaba ซึ่งเขาเป็นผู้นำทางด้าน Cloud เอ ไอ ปีที่ไตรมาสที่ผ่านมาหนึ่งไตรมาสสองไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ย ตัว Cloud เอ ไอ ของเขาเนี่ยตัว Cloud เนี่ยโตประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าผมคิดว่าเดี๋ยวอีก ไตรมาสต่อๆไปจนถึงอีกปีสองปีสามปีเนี่ยเขามุ่งเน้นไปทางนี้ ผมคิดว่าเขาจะโตได้อีก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยเดี๋ยวมันจะ ทำให้ตัว รายได้ของเขาพุ่งขึ้นเยอะมาก ส่วนตัวที่สามที่ผมหวังไว้เลยนะครับ ก็คือตัว Apollo Go หรือตัว Robotaxi นั่นเอง ตอนนี้ทุกคนอาจจะยังไม่ค่อยเห็น ความคาดหวังที่ดีนัก เพราะว่าเขาเริ่มจะขยายรถเล็กๆในประเทศจีนแล้วเริ่มตีออกมาที่ยุโรปที่ตะวันออกกลาง แล้วก็ที่มีเอเชียนิดหน่อยในฮ่องกงอะไรแบบนี้นะครับ ตัวกำไรยังไม่มา แต่ผู้บริหารพูดแล้วว่าปลายปีหกแปดหรือปีนี้จะเริ่มเข้าสู่จุดคุ้มทุนในบางเมือง ในบางเมืองนั้นคงจะเป็นตัวอู่ฮั่นนะครับ ที่เขาไปลงไว้เยอะที่สุดแล้วก็เป็นที่แรก ถ้าเกิดถึงจุดคุ้มทุนได้จะเกิดอะไรขึ้นครับ ต่อไปจะนึกถึงกำไรได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นการลดต้นทุนเพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มค่าโดยสารเพิ่มขึ้น หรือว่าจะเป็นการความถี่ในการรับผู้โดยสารใช้บริการเพิ่มขึ้น แค่นี้ก็ได้กำไรแล้ว ในเมื่อเขามี business model ที่สามารถสร้างกำไรได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวในเมืองอื่นๆ ในประเทศอื่นเขาก็เอา business เนี้ยไปลงได้ แล้ว นักลงทุนพอเห็นปุ๊บว่าเขาเริ่มเข้าจุดคุ้มทุนได้ เขาจะไม่รอให้กำไรนะทุกคน ทุกคนจะมาลงทุนตรงนี้เลย ผมคิดว่าอีกใน สามถึงห้า ปีข้างหน้าเนี่ย ตัว revenue ของรายได้เนี่ยจะแบ่งออกเป็น สาม ประเภท อย่างที่ผมเล่ามาคือว่าตัวโฆษณาที่เคยเป็น หกสิบ จะไปจะกลายเป็นสามสิบ แล้วก็ตัว Robotaxi จะ สามสิบ เหมือนกันนะครับที่ที่ทำรายได้เขา ส่วนตัว เอ ไอ Car จะเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์อันนี้อีก สามถึงห้า ปีข้างหน้านะครับ แล้วตอนนี้ valuation ของเขาเนี่ยถูกมากๆครับ พี อี ประมาณ สิบ เองนะ แล้วตอนนี้ถ้าเกิดดูทางเทคนิคแล้วมันกำลังจะทะลุ high ขึ้นไปแล้ว ซึ่งมันก็จะไปได้อีกไกลมาก ทุกคนจะกลับมาเล่นทีมตรงนี้ แต่อีกสัก หนึ่งถึงสาม ปีข้างหน้าทุกคนจะมาเล่นทีม Robotaxi กันทุกคน แล้วก็ข่าว เอ ไอ ทุกคนก็ต้องทำความเข้าใจตรงนี้ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราจับกระแสตรงนี้ทัน ผมก็แนะนำว่าให้เราซื้อจากตรงแถวๆนี้เลยร้อยกว่าๆเนี่ยครับ มันสามารถไปถึงได้ สองร้อย สามร้อย ก็เป็นไปได้นะครับ อีก หนึ่งถึงสอง ปีนะ โอเคครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยครับ